สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเงินทองนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับดูไว้ก่อนการเก็บสะสมหรือก่อนการซื้อการขายนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญนะครับวันนี้นำเหรียญชนิดราคา50 ตังค์นะครับที่บอกว่ามีราคาหลักหมื่นขึ้นเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆสวยๆงามๆนะครับราคาหมื่นขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญชนิดทองเหลืองนะครับอลูมิเนียมบอลนั่นเองนะครับหรือทองเหลืองนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2530 นั่นเองนะครับเพราะว่าถือว่าเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญที่หายากมากเลยนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตมีน้อยนั่นเองนะครับ เหรียญ50 ตังค์ปีพ.ศ. 2530 นี้นะครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านหลังนั้นเป็นพระเจดีย์ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับนี่นะครับจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 18 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กรัมนะครับเป็นปีแรก ของเหรียญกระสาบหมุนเวียน รุ่นนี้นะครับที่เข้าสู่ระบบนะครับก็คือปีพ.ศ. 2530 นะครับ ทำไมถึงแพงแพงเพราะอะไรแพงเพราะว่ามีจำนวนการผลิตน้อยนั่นเองนะครับเพราะว่าในระบบนั้นบอกว่ามีจำนวนการผลิตอยู่แค่ 1,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับเลยทำให้ เหรียญกระสาบ ชนิดราคา 50 ตังค์ปีพ.ศ. 2530 นี้มีราคาที่แพงนะครับตั้งแต่ 10,000 ถึง 14,000 บาทนะครับหรืออาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ใหม่ๆเป็นเหรียญ UNC นะครับ ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับและก็ราคาที่แท้จริงนั้นก็ขึ้นอยู่กับระหว่างคนซื้อคนขายที่จะตกลงกันนะครับแต่บอกได้เลยว่าราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา 50 ตังค์ปีพ.ศ. 2530 นี้นะครับเพราะว่านักสะสมต้องการมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนั่นเองนะครับและก็เป็นเหรียญปีแรกของการผลิตเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์รุ่นนี้นะครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังนั้นเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับถือว่ามีความสวยงามนะครับเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอลนะครับอย่างที่บอกนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 18 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กรัม ทุกคนเรียกว่าเหรียญทองเหลืองนั่นเองนะครับปีแรกของการผลิตนะครับมีจำนวนการผลิตที่น้อยนะครับอยู่แค่ 1,000 เหรียญจึงทำให้ราคาเหรียญนั้นสูงมากเลยณปัจจุบันนี้นะครับมีการตามหากันแล้วก็มีการซื้อขายกันจริงนะครับใครมีก็ลองตรวจสอบดูดีๆนะครับถ้าใครมีเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์หรือ 25 สตางค์นะครับลองพลิกดูดีๆก่อนใช้นะครับ นำออกมาตรวจสอบดูนะครับอาจจะเจอเหรียญที่หายากอย่างที่เขาตามหากันอยู่นี้นั่นเองนะครับก็คือปีพ.ศ. 2530 นั่นเองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เลยนำมาฝากไว้ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ทางช่องเงินทองก็จะได้นำข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนั้นมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม